สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็พบกันกับ จะว่าเช้ามันก็ไม่เช้าแล้วเนาะ ก็เช้าอยู่แหละค่ะ มันยังไม่เที่ยงเนาะ ของวันที่นะคะ ของวันที่ 4 นะคะ วันที่ 4 พฤศจิกายนนะคะทุกคน 4 พฤศจิกายนเนาะ เรามาพบกันกับแนวทางเลขธูปนะคะ ขอโชคขอลาภจากเทวาอารักษ์เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ออกพรรษาเนาะ เจ้าที่เจ้าทาง ออกพรรษาแล้วลูกขอโชคขอลาภ ขอสามตัวตรงนะคะ ให้ FC ช่องปุ๋ยพารวยนะคะ ให้ลูกแหน่เด้อ สิได้มีเงินเที่ยวปีใหม่ มีเงินเที่ยวลอยกระทงนะคะ จะได้ไปเที่ยวลอยกระทงนะคะทุกคน ไปหากินของอร่อยกันเนาะ ให้ FC เพิ่นมีเงินเที่ยวลอยกระทงแหน่เด้อจ้า เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย จั่งใดจั่งนานแตกสามตัวตรงแท้จ้า โอ้ เลขธูปแตกสามตัวตรงเลยนะ จักงวดจ้ะ โอ้ย ลูกคืออยากได้โชคใหญ่แท้เนาะ หวยลาวพัฒนาเนาะ โอ้ ออกมาแล้วนะคะ ตัวแรก 4 เลยนะคะทุกคน แต่ว่า 4 จางเนาะ 4 จางมากเลยนะคะ โอ้ 4 มาตัวแรกเลยค่ะ วันที่ 4 นะคะ วันที่ 4 มี 4 บ่ค่ะ เออ คืออยู่เด้ค่ะ จะมาต่ำมาสูงนะคะ วันนี้มาต่ำมาสูง ต่ำเตี้ยเลียดินบ่เนาะค่ะ หรือสิสูงเหยียดฟ้าบ่ค่ะ 40 บ่ ห่วย หัวมนๆ มาแล้ว บ่แม่น 409 406 อีกบ่ค่ะ อ้าว ลองดูนะคะทุกคน 4 มาแล้วนะคะ 4 มาตัวแรกเลยนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ อันนี้เป็นแนวทางเลขธูปนะคะ แนวทางเลขธูป มีทั้งเลขสูตรนะคะ มีทั้งเลขสูตรเลขธูปนะคะ เจ้าที่เจ้าทางสิให้ตัวใดเนาะ เขย่าแล้วเขย่าอีกนะคะทุกคนเอ้ย เมื่อไหร่ดวงเราจะสมพงษ์กันได้เฮยกช่องเนาะ โอ้ย เมตตาลูกเมตตาหลานแหน่นะจักงวด เมตตาลูกเมตตา FC แหน่เนาะ ให้เพิ่นได้มีโชคนำกันค่ะ ติดไว้ค่ะทุกคน เผื่อฟลุกนะคะ เผื่อเรามีดวงร่วมกันนะคะทุกคนเอ้ย แอดก็อยากให้ถืกคักค่ะ แอดก็อยากถืกคือกัน แบบเม็ดเดียวเต็มๆ นะคะ อ้าว 46 มาก่อนพวกเลยค่ะ คือจางแท้เนาะ 46 แม่น 6 บ่เนาะนั่น 6 แล้วล่ะค่ะนั่น แต่ตัวเลขจางๆ นะคะ จางจืดจาง อ่ะ 46 49 นะคะ โอ้ สวยอยู่ค่ะ เฮามีบ่ <laughs> เฮามีอยู่บ่คะ 46 49 เอาบ่มีกะติดไว้ค่ะ เผื่อฟลุกนะคะ เลขธูปนะคะ ฮานอยนะคะ เจ้าที่ชอบไปหวยฮานอยนะคะทุกคน เดี๋ยวนี้เจ้าที่ไปหวยฮานอย ไปโซนยุโรปค่ะ เพิ่นไปเล่นหิมะ เอาทางประเทศพุ้นเพิ่นก็สิหนาวแม่นบ่ โอ้ วันนี้ดาวปก ดาวปกบ่แม่นออกตี 4 บ่คะมื้อนี้ โอ้ แม่นอีหลี มื้อนี้วันที่ 4 ค่ะ โอ้ 46 ค่ะทุกคน จืดจางมากเลยนะคะ 46 คือไปคนละทิศคนละทางเนาะบาดนี้ 012 หนูอยู่ไส ขอ 012 แน่ 012 หนูอยู่ไสเนาะ ตัวเด่นบาดนี้ เอาลองดูค่ะทุกคน เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ นี่แหละค่ะ วัดดวงค่ะ วัดดวง ใครอยากวัดดวงก็มาวัดดวงเลขธูปนี่ค่ะ เม็ดเดียวนะคะ FC บางท่านก็ โอ้ ขอเม็ดเดียวแขนๆ แน่แอดว่าซั่น เอาลองดูค่ะ ลองดูเผื่อมีโชคมีวาสนาร่วมกันนะคะ ส่วนมากเจ้าที่เจ้าทางก็ชอบไปฮานอยเหลือเกินนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ก็ลองดูค่ะ แอดก็อยากให้แตกสามตัวหั่นล่ะค่ะ แต่ว่าก็ยากเหลือเกินเนาะ โอ้ย อยากได้เด้ ตรงๆ จักงวดเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย สิเบิ้ลสิหามบ่คะ ช่วงนี้เจ้าที่เจ้าทางก็บ่บอกทิศบอกทางหวยเลยเนาะ โอ้ย งวดก่อนเข้าแค่ 8 ตัวเดียวนะคะทุกคน 8 ตัวเดียว อย่าให้ลูกได้แปลงหลายเด้อค่ะ ขอตรงๆ โลดค่ะ บ่ต้องแปลงโลดค่ะ สิไปเที่ยวลอยกระทงเด้ FC เก็บเงินเที่ยวกับลอยกระทงค่ะ วันที่ 4 แล้วเนาะ วันที่ 11 นะคะ วันที่ 11 ก็ลอยกระทง เอ้ย 15 สิ แม่นบ่ โอ้ย 15 ลอยกระทง 16 หวยไทยออกค่ะ หวยบ่แม่น 460 อีกบ่นี่ โอ้ย บ่มีสองจักโตเลย คือบ่น้อบาดนี้ เอาตัวใดก็ขอให้มา ขอให้ถืกค่ะ ไปทางใดกันน้อมื้อนี้ค่ะ เอ้า ไปทางใดก็ขอให้หมานสู่โตเด้อทุกคนเด้อ ห่วย เลขหยังน้อนี่น้อ โอ้ สวยแท้ค่ะ ห่วย อย่าว่า 467 ได้ เลขทำมาหากินแอดโลดเด้อค่ะ โอ้ โอ้ คือบ่มี 012 จักตัวค่ะ โอ้ เจ้าที่เจ้าทางสิพาไปทางใดน้อมื้อนี้บัดนี้ บ่แม่นเพิ่นสิพาไปฮานอยบ่ค่ะ โอ้ย ลูกขอลาวพัฒนาเด้ มันคืออยู่บ่ค่ะ 467 โอ้ เลขทำมาหากินแอดเลยค่ะ สามตัว โอ้ 467 อีหลีค่ะทุกคน 467 497 นะคะ 461 491 นะคะ 460 490 อีกแล้วค่ะ แปลจั่งใดข้อยก็ได้แต่ตัวเก่าค่ะ โอ้ นี่ค่ะ ตรงๆ ใครอยากได้ตรงๆ ก็ลองวัดดวงดูนะคะทุกคน เผื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันเพื่อฟลุกค่ะทุกคน เอาง่ายๆ เนาะ ภาษาบ้านเฮาเนาะ เพื่อฟลุกค่ะ เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงให้เอฟซีเพิ่น โอ้ย เปิดให้ลูกนำแหน่ โอ้ย เพิ่นสิเซาติดตามหนูเด้ค่ะ เพิ่นสิว่า โอ้ย ตั้งแต่มาติดตามช่องแอดไม่ถูกสักที ว่าซั่น โอ้ย มื้อนี้ล่ะค่ะ มื้อนี้ล่ะ ขอให้ได้เด้อ เห็นใจ เห็นใจเมตตาลูกหลานแหน่เด้อ สาธุ ลูกขอสามตัวตรงเด้อ 467 กับ 467 จ้ะ โอ้ย 467 นี่มาบนค่ะ 467 มาบนนะคะทุกคน 467 มาบนค่ะ จัดบนเลยค่ะ สามตัวตรงนะคะ มาแท้ โอ้ย เชื่อข่อยนี่ ข่อยเรียนมา 467 ค่ะทุกคน โอ้ย <laughs> คือไปคนละทิศคนละทางเนาะ ว่าติ 467 497 6 กับ 9 บ่กลับหัวกับปัญหาโลกแตกอีกได๋ ออก 497 มาแล้วสิ โอ้ย แอดว่าซั่น โอ้ย จั่งใดคือบ่มี 012 จักโตเนาะค่ะบาดนี้ โอ้ย แต่ว่าแอดเขย่ากล่อง เขย่าแล้วเขย่าอีกนะคะ โอ้ย ธูปเป็นร้อยเป็นอัน เป็นหมื่นอัน โอ้ย บักหลายอันนะคะ กล่องเก่าก็บ่ทันหมด สั่งกล่องใหม่อีกแล้วว่าซั่นติ เอา เพื่อได้เลขแปลกเนาะค่ะ 467 ค่ะทุกคน โอ้ คือบ่น้อ 467 มาบนคักๆ 467 นะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันค่ะทุกคน ขอให้ทุกท่านโชคดีแตกสามตัวตรงนะคะทุกคน โอ้ย ขอให้หมานๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อ โอ้ย ชนกันกับไอ้นั่นพอดีเด้นี่ เหมือน 25 คู่มีอยู่เด้นี่ แม่นบ่ค่ะ แอดจำบ่ได้ 467 497 นี่เนาะ โอ้ย เตะเข้าโกเจ้าของโลดแล้วค่ะ อันจั่งใดจั่งมา 467 เนาะ บ่แม่น 7 สิทำงานแล้วบ่ค่ะ โอ้ย ตัวใดก็ซ่างเถาะ แอดถืกนำแหน่เด้อทุกคนเด้อ แบ่งกันค่ะ ตัดเล่นเอาค่ะ ตัดเล่นเอานะคะ โอ้ย แอดฝันอะไรไหมเมื่อคืน ฝันค่ะ เมื่อคืนก็ฝันอีก ฝันเยอะแปะเยอะแยะตะแปะไก่เลยค่ะ จำไม่ได้ ฝันค่ะ ฝัน ฝันจนเมื่อย ฝันค่ะ ฝัน แต่ว่าคืนก่อนนั้นก็เหมือนที่บอกทุกคนเนาะ ฝันว่าผู้หญิงค่ะ ว่าถ้ามาบอกเป็นตัวเลขอย่างนี้แอดชอบอยู่ว่าผู้หญิงบอก 345 นะคะ 345 เนาะ ล่างแอดจำบ่ได้ค่ะ จำยังไงก็ไม่ได้แล้วค่ะ นอกจากหวยออกนู่นแหละถึงจะจำได้นะคะทุกคน จำจังได๋ก็บ่ได้ค่ะ ล่างนะคะ ได้แต่บนค่ะ 345 นะคะทุกคน อันถ้าว่าฝันได้ฝันเป็นตัวเลขนะคะ จักสิมาบ่มา อ้าวนะคะ เลขธูปออกมาแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดี ทุกท่านหมาน ทุกท่านเฮง ทุกท่านปังนะคะ รับความหมาน ความเฮง ความปัง โชคดีไปด้วยกันนะคะ ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน มั่งมีศรีสุขนะคะ ใครที่ติดขัดตรงไหนนะคะ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี อุปสรรคใดๆ นะคะ ก็ขอให้หายมลายสิ้นไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ 467 นะคะ 497 นะคะ ถ้าเอาแบบตรงๆ ตัวก็ 467 โอ้ย แอดก็แปลงได้อีกเด้นี่ แปลงก็เป็น 461 นะคะ 491 แล้วก็ 460 490 แปลงไปค่ะ แปลงแล้วแต่ค่ะ วิชามารเนาะ ความสามารถของใครของมันนะคะทุกคน 467 โอ้ย สาธุ รวย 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 รวย